มอง ลองมองดูรอบกายเรา ผู้คนที่เจอเรื่องเศร้ามีมากมาย เจ็บ แต่ยังต้องสู้กันต่อไป เคยมีอีกวันก็หายใช่เรื่องแปลก บางคน ถลำล้มลงชีวิตเลยหมดความหมาย ลองกับใจเวลาจะพาให้ดี วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ใจไม่เคยไขว่คว้าสอหา แต่ตัวเราเองจะพ้นไปได้ด้วยจิตศรัทธา หาหนทางเปลี่ยนแปลง แล้วชีวิตของเราเปลี่ยนไป ความดีจะถูกจำไว้ ด้วยเวลา
อาตัก อาตัก
ไม่รู้ว่างอนหรือแอบไปงีบหลับ ตั้มเรียกตั้งนานก็ไม่มีใครเปิด ทีแรก เข้าใจว่าเจ๊แกละหมาดอยู่ แต่นี่จะผ่านไปชั่วโมงแล้วนะป๊า หรือว่า เจ๊จะไม่ได้หลับ ไม่ได้หลับ
และแกเป็นใครถึงได้จงเกลียดจงชังพวกฉันนักหนาฮะ
ก็คนแขกมันหัวหมอขี้โกง ถ้าไม่หักหลังอัวนะป่านนี้เนี่ยอัวน่ะเป็นนายห้างใหญ่โตไปเลี้ยว
เหรออ๋ออยากรู้ใช่ไหมเออเท่าที่ฉันจำได้นะเห็นลูกสาวแกน่ะไปควงหนุ่มมุสลิมอยู่ที่ลามนั่นไง เออฉันว่านี่สงสัยว่าแกจะได้ลูกเขยเป็นมุสลิมอย่างที่แกชอบซะแล้วล่ะ
ไม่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 เอา
ตั๊กรู้จักอิสลามเพราะผู้ชายคนหนึ่ง ตอนแรกเธอศึกษาอิสลามเพื่อจะได้แต่งงานกับเขา แต่หนังสือสองเล่มที่เขามอบให้ กลับทำให้เธอได้พบสัจธรรม ตั๊กประกาศรับอิสลามและได้ชื่อใหม่ว่า ตักวา ตักวาวันนี้คือหญิงผู้ศรัทธาเต็มตัว แม้ว่าที่บ้านจะต่อต้านเธออย่างหนักก็ตาม
ป๊ากลับมาแล้วนะ
อาตัก อาตัก ป้าว่าพี่สาวเลือหมูเนี่ยทำตัวแปลกๆขึ้นทุกวัน ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวใส่กระโปรงยาวคลุมถึงตาตุ่มเนี่ย อีไม่ร้อนหรือไงวะ เนี่ยนะ กลับบ้านดึกๆดื่นๆแบบเนี้ย บางคืนป้าตื่นขึ้นมายังเห็นห้องอีเปิดไฟอยู่เลย
เออ เจ๊แกคงเรียนหนักมั้ง ปีสุดท้ายแล้วนี่ป้า
นี่ เลือกจับตาดูดีๆนะ ถ้าเห็นยังไปคบกับไอ้แขกนั่นอยู่ หรือต้องรีบมารายงานป้าเลยนะ
ได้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 ปะ จะบอกป้ายังไงวะเนี่ย ว่าตอนนี้พี่ตั๊กไม่ใช่พี่ตั๊กคนเดิมแล้ว เขาเป็นมุสลิม เขาเป็นคนใหม่ เป็นตักว่าไปแล้ว
แต่ความลับก็ไม่มีในโลก เมื่อคืนหนึ่ง ป๊าเปิดเข้ามาในห้องตักวา
อาทัก หรือทำอะไรเนี่ย หรือจะเป็นแขกใช่ไหม หรือจะลองดีกับอัวใช่ไหม อัวเอาหรือตายแน่หรือจะเลิกไหมเลิกเดี๋ยวนี้ บอกให้เลิกเข้าใจไหมเลิก
ป้าป้า
บอกมาเดี๋ยวนี้จะเลิกไหมบอกมาจะเลิกไหม
ป้าป้า ป้าป้าหยุดเถอะป้าอย่าตีเจ้
บอกมา เลิกเดี๋ยวนี้
ป้าจะตีมันได้อะไรขึ้นมา
เลิกเดี๋ยวนี้เลิกเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้มา
เจ้เขาประกาศตัวเป็นอิสลามไปแล้ว
หรือว่าอะไรนะ
ใช่ป้า เจ้เขาประกาศเป็นอิสลามไปแล้ว
ลูกวัวเป็นแขกเหรอนี่ แล้ววัวจะไปตอบอากงอาม่าตอบบรรพบุรุษของเรายังไง
ก็เจ้เป็นไปแล้วอ่ะป้า จะบังคับจะตีเจ้ให้ตายยังไงอ่ะก็เปลี่ยนความคิดเจ้ไม่ได้หรอก ป้า ปล่อยให้เจ้อ่ะ ไปมีชีวิตตามทางของเขาเถอะนะ
ได้ ปล่อยใช่ไหม ออกไปจากบ้านอัวเดี๋ยวนี้อย่ามาให้อัวเห็นหน้า อัวตายก็ไม่ต้องมาเผาผี อย่ามาเรียกอัวว่าป้า นับแต่วันนี้อัวกับลือขาดกันออกไป
ป้าป้าใจเย็นๆ
ออกไปดูดิออกไปจากบ้านอัว บอกให้ออกไป
ป้าป้าเดี๋ยวก่อนป้า ป้า
แล้วตักวาก็ต้องแยกตัวออกมา โดยที่ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนดี
อ้าว เจ้ไม่ได้อยู่กับพี่หรอกเหรอ
ถ้าอยู่ด้วยก็ดีนะสิ แต่ ตั้งแต่ที่เธอประกาศเข้ารับอิสลามอ่ะ เธอก็มาบอกกับผมว่าต่อจากนี้เราจะคบหาเป็นแฟนกันไม่ได้อีก เราจะ ไปไหนมาไหนด้วยกันสองต่อสองก็ไม่ได้ แล้วเธอยังบอกผมอีกนะว่า เธอไม่อยากจะเดินตามวิถีของชัยฏอนมารร้ายอ่ะ เพราะว่ามันจะนำไปสู่การผิดประเวณี เธอไม่อยากฝ่าฝืนคำสั่งของพระเจ้าอีก
ว้า นก
ใช่ ข้าโดนเท แต่ เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะ ตอนนั้นเนี่ย เธอยังใส่ฮิญาบสีสวยสะดุดตาดูฟรุ้งฟริ้ง แต่ตอนเนี่ย เธอมาใส่ฮิญาบผืนเบ้อเริ่มเทิ่มเลย สีออกขรึมๆแล้ว ดูเทอะทะยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แถมข่าวล่าสุดอ่ะ <laughs> เธอปิดหน้าไปแล้วอ่ะ
เอ้า แล้วถ้าตักวาเขาไม่ได้อยู่กับแกเนี่ยงั้นตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนวะ
ก็คงจะนู่นแหละ กลุ่มมุสลิมะนู่นแหละ ตอนแรกก็ไม่อยากจะให้ไปนักหรอก เคร่งเกิน แล้วก็เข้าถึงยากด้วย ยิ่งเธอเคร่งครัดมากขึ้นเท่าไหร่อ่ะ ความห่างไกลเราก็มีมากขึ้นเท่านั้น เธอยังบอกอีกนะ ว่าถ้าอยากจะแต่งงานกับเธอ ให้มาสู่ขอให้ถูกต้องตามหลักศาสนา
เจ้ไฟเขียวแล้วอ่ะพี่ก็ไปสู่ขอเลยสิ
อืม
จะได้ช่วยเหลือให้เจ้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง มีคนดูแลด้วย หรือว่าพี่ไม่มีค่าสินสอด
ไอ้เรื่องเงินเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอก เพราะ เธอไม่เรียกสินสอดเลยสักบาท แต่มาฮัทที่เธอขอนี่สิ อืม เธอขอเป็นให้ท่องกุรอานสองยุสอ่ะ เป็นยุสไหนก็ได้อ่ะ
เอ้า มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนี่หว่า
โอ้โห ขนาดสามกุนข้ายังจะติดขัดขัดเลย นี่ให้ท่องสองยุส กว่าจะท่องได้ไม่ล่อเข้าไปสี่สิบหรอ
อ้าว ถ้าพี่อยากได้ภรรยาที่ดีอ่ะก็ต้องแสดงความสามารถให้เขาเห็นหน่อยสิครับ
ใช่เว้ย งานเนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองกันหน่อย ใครอ่อนแอก็แพ้ไปนะเพื่อน
พูดแบบเนี้ยอย่าบอกนะว่าพี่จะไปสู่ขอแทนอ่ะ
ก็ถ้าแกไม่สู้อ่ะงั้นข้าจะเป็นคนไปสู่ขอตักวาเขาเอง ข้ากำลังตามหาคู่ชีวิตของข้าอยู่ โชคดีนะเว้ยเพื่อน
แกนี่มันร้ายนะ
เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงเวลาเพื่อน
จ้องมานานแล้วสินะ
วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอ
ลูกสาวป้าขายออกสักที
บถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป
<laughs>
ป้าก็รู้จักนิสัยเจ้แกดี ขออย่างอื่นนะขอได้แต่ขอให้เจ้แกงดละหมาดอ่ะ เจ้แกคงยอมตายแน่ๆ
ไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่เอาที่หลังก็ไม่ต้องจ้างฉันมาเลยนะ
ป้าขอแค่วันนี้วันเดียว ครั้งนี้ครั้งเดียว ลูกก็ไม่ค่อยได้แต่งนี่นะทำให้ป้าแค่นี้ไม่ได้เหรอลูก
ความดี
อาตัก
จำไว้
ลืมเป็นอะไรไป
ด้วยเวลา รีบฟื้น ตื่นมาเพื่อบอกตัวเอง อดทนและจงเข้มแข็งในวันนี้ เรา